ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของ shiba inu ได้พุ่งสูงขึ้นกว่า 4,600% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา FUD ที่ยังตามกัด shiba ไม่เลิก จะทำให้ราคาของ shiba ร่วงลงมาให้เหล่าเม่าเก็บเพิ่มหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่เทรดอยู่กับ coinEx สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล 7,504 ET เพียงท่านแสดงความคิดเห็นภายใต้แนวคิดที่ว่าเที่ยวสุดฟินโดยมองว่าเกาะเสม็ดเป็นสถานที่พักที่หลายๆคนอยากไปร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อเกาะเสม็ดและเพื่อนๆคิดว่าสามารถใช้ coinEx ได้อย่างไรบนเกาะเสม็ดเพื่อให้ฟินที่สุดด่วนเฉพาะวันที่ 18 ถึง 28 มีนาคมนี้เท่านั้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานจากเว็บไซต์ Shiba Burn ได้รายงานอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba ได้เพิ่มขึ้นกว่า 4,636.07% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเผาโทเค็น shiba ทั้งหมด 754,187,142 เหรียญในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอัตราการเผาไหม้ของ shiba หมายถึงจำนวนโทเค็น shiba ที่ถูกทำลายและถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียนกระบวนการนี้เราจะเรียกมันว่า burn ในตลาด cryptocurrency และการดำเนินการเพื่อลดการจัดการโทเค็นซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปโดยธุรกรรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือ 733,24,321 เหรียญโครงการ shiba inu เป็นระบบนิเวศแบบกระจายอำนาจที่มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ใช้ที่มีแพลตฟอร์มในการทำธุรกรรมเดิมพันและมีส่วนร่วมในการกำกับและดูแลโดยใช้โทเค็น shiba ในขณะเดียวกัน Shiba Realm Beta เปิดให้ใช้งานจริงในวันที่ 11 มีนาคมปี 2023 การเปิดตัวที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานมีส่วนรับผิดชอบต่อราคาของ shiba inu ที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน Shiba Realm เป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ DEX และกลุ่มสภาพคล่องสำหรับสกุลเงินดิจิตอล shiba inu เป็นโครงการที่ได้รับการรับรองจากชุมชน shiba inu และได้รับความสนใจและการสนับสนุนอย่างมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามมีบางคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับความรับผิดชอบของโครงการและผู้พัฒนาโครงการและเอกสารของโครงการขาดรายละเอียดด้านเทคนิคและแผนการดำเนินงานอย่างสิ้นเชิงคนอื่นๆได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับโทเค็นของโครงการที่เรียกว่า Shiba Realm shiba ยังถูกสร้างขึ้นเป็นโทเค็น utility บนแพลตฟอร์มนักวิจัยบางคนแย้งว่าโทเค็นไม่มี utility อยู่จริงและถูกใช้ในช่องทางของการระดมทุนสำหรับโครงการเท่านั้นแม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้แต่ Shiba Army ได้ออกมาโต้แย้งว่าโครงการนี้มีการสนับสนุนจากชุมชนที่เข้มแข็งและกำลังได้รับการพัฒนาอย่างโปร่งใสและเปิดเผยพวกเขาได้ชี้ไปที่แผนโครงงานโครงการและการปรับปรุงการพัฒนาเพื่อเป็นหลักฐาน ของความคืบหน้าในโครงการเหล่านี้ โดยล่าสุดราคาของโทเค็น shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 1087 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ตอนนี้สัญญาณตัวชี้วัด CDC Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีแดง สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงที่ผ่านมาราคาของ Bitcoin ได้พุ่งสูงขึ้น และโทเค็นหรือแม้แต่อังคอยอื่นๆ ล้วนที่จะวิ่งตามราคาของ Bitcoin ทุกตัว แต่ในทางกลับกัน shiba inu เป็นเพียงไม่กี่โทเค็นที่วิ่งสวนทางกับราคาของ Bitcoin โดยตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา Bitcoin ได้พุ่งขึ้นแต่กับ shiba นั้นกลับร่วงลงไม่หยุด และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ